สวัสดีครับ ผมบุญ Channel นะครับ ที่อยุธยาฝนกำลังตก ตกหนักนะครับเนี่ย ตกหนักเลยครับเนี่ย อยุธยาฝนกำลังตกหนัก มีข้างบ้านนะครับ ที่วังน้อยลำตาเสาวังน้อยนะครับ ฝนกำลังตกหนัก อืม ต้นไม้ข้างบ้าน กำลังตกหนักเลยครับ นี่ต้นพลูปลูกต้นพลูไว้ด้วยนะครับนี่ปลูกต้นพลูไว้ด้วย ปลูกต้นพลูด้วย ฝนกำลังตกหนัก ลำตาเสาครับที่ที่เทศบาลลำตาเสาครับ ตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยา ฝนกำลังตกหนัก พออยู่ข้างนอก
อ้าวพ่อ
ครับ
พ่อถ่ายอยู่เหรอ
ครับ นี่กำลังตกหนักนะครับ กำลังลงเม็ดเนี่ย หลังนกด้วย ตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ